ครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม ISO สี่ร้อย เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาสอนแกะโทน Jennie X Calvin Klein นะครับ ซึ่งเป็นเซตใหม่ของ Jennie นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เองเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ อันนี้เป็นนางแบบชื่อน้องอายนะครับ น้องอาย เซตนี้จะออกผิวสีน้ำผึ้งน้ำผึ้งนะครับเดี๋ยวซึ่งผมก็จะมาสอนทำนั่นเองนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เรามาดูรูปนี้กันก่อนเลยครับ เราพยายามถ่ายให้คล้ายเขาที่สุดนะครับ จากการจัดห้องจัดอะไรให้คล้ายเขาที่สุดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามคุมโทนให้องค์ประกอบภาพเนี่ยคล้ายเขาที่สุดนะครับ เช่นชุดสีเทาผ้าห่มสีขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนผมก็เป็นชุดสีชุดสีขาวครับ กางเกงสีเกงยีนนะครับ สียีนนะครับ แล้วก็ห้องสีขาวนะครับ แล้วก็แสงมาจากด้านหลังนะครับ ซึ่งแสงแสงตัวนี้ก็จะเป็นไฟพันวัตต์ผ่านมูลี่มานะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดู white balance ภาพของ jennie มันจะออกแบบผิวสีน้ำผึ้งแล้วก็ออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะครับว่าผมจะมาสอนทำวันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดู white balance ผมตั้ง white balance ผมพยายามตั้งกล้องอ่ะให้มันคล้ายที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่ามันติดแดงเห็นปะผิวของ jennie มันจะออกเหลืองเหลืองน้ำผึ้งนะครับ แต่อันนี้มันจะติดแดงเราก็ผิวหน้าแบบแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็มาปรับให้มันคล้ายที่สุดนะครับ white balance เราตั้งที่ที่ สามพันห้าร้อย ครับพอแล้วครับ แล้วก็เรามาดูที่ tint ครับ tint tint เราจะบวกแค่ ห้า พอนะครับ เห็นไหมผิวมันจะเหลืองนี่นี่เราจะบวกไปที่ ห้า พอเพื่อลด soft ความแดงของผิวลงนะครับ exposure exposure นี้ผมจะไม่ยุ่งนะครับ เพราะว่าภาพ jennie เนี่ยมันมันมันไม่ค่อยให้ให้ความสว่างมาก ส่วน curve นะครับไอ้พูดผิดครับขอโทษ ส่วน contrast นะครับ contrast เราจะลบไปที่สัก สิบห้า พอ บางๆ highlight highlight เราก็จะลดลงครับ เราจะเพิ่ม detail ของภาพนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าถ้าเผื่อเราเราเพิ่มเยอะเกินไปนะครับ ตรงนี้ detail ของภาพมันจะหายไปนะครับ แล้วก็ลดมันลงครับสัก สี่สิบ พอ shadow shadow เพิ่มส่วนมืดของภาพนะครับ เราจะเพิ่มไปที่ ยี่สิบ พอนะครับ ต่อไปเป็น white ครับ สีขาวภายในภาพครับ ผมจะผมจะลบมันครับ ลบสัก ห้า พอ ห้า พอ black black ของภาพบอเพิ่มไปสัก สิบ โอเค ต่อไปเป็นพื้นผิวนะครับ ลบไปสัก สิบ ครับ เพื่อให้ภาพมันนวลครับอ่าต่อไปเป็นสีนะครับ สียังไม่ต้องยุ่งกับมันครับ ผมว่าสีนี้มันน่าจะคล้ายที่สุด เอาไว้ก่อน เราจะพยายามทำให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ผมอาจจะไม่เป๊ะ แต่ว่าพยายามจะให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ curve ครับ เราจะยุ่งแค่ curve นี้ครับ curve สอง สาม สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน เราจะไม่ยุ่งนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ คอนทจุดติ๊กจุดสามจุดมาตรฐานครับ แล้วก็ดึงปลายนี้ขึ้นครับนิดหน่อย นี่ ดึงตรงกลางขึ้นอีกนิดนึง เนี่ย แล้วก็ดึงตรงข้างบนเนี่ยลงมาอีกนิดนึง
Okay.
เนี่ยฉุดมาตรงนี้นิดนึง โอเค ดึงปลายมาลงได้จ้า ดึงปลายมาลงได้จ้าเน่ประมาณนี้พอนะครับ เดี๋ยว contrast หายหมด <laughs> ประมาณนี้พอครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ เพื่อความง่ายครับ ตามจริงจะจะทำก็ได้ครับ มันจะได้ความคล้ายที่มากขึ้นครับ แต่ผมไม่ทำดีกว่า มันเยอะ อาจจะเยอะไปทุกคนจะงงนะครับ ใครๆก็ไม่อยากยุ่งกับ curve ครับผมบอกเลย ต่อไปเป็นสีแดงครับ สีแดงภายในภาพครับ เราอยากให้มีสีแดงของภายในภาพก็คือสีปากน้ำแบกนะครับ แต่ว่ามันแดงไปมันโดด เราจะเพิ่มไปที่สีส้มนะจ้า แล้วก็ลดสีแดงลงสัก สิบห้า นะครับ แล้วก็ luminance luminance เราจะเพิ่มเอ้ย เพิ่มหรือลดดีวะแป๊บนึงนะ อ๋อ เรา เรา เราลดดีกว่า สิบห้า พอ ต่อไปเป็นสีส้ม นี่สำคัญ สีผิวของภาพ ปกติผมจะดึงมาทางนี้เพื่อให้ผิวมันอมชมพูนะครับ แต่วันนี้ไม่ ไม่ทำนะจ๊ะ เราจะเพิ่มอันนี้ไปที่สิบ ให้ผิวมันเหลืองเหมือน ให้ผิวมันเหลืองเหมือน เห็นไหมเห็นไหมมีความคล้ายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปตบตกแต่งทีหลัง ให้ผมไอ้ให้ให้ผิวเนี่ยมันอมมันอมน้ำผึ้งนะครับ อ่า แล้วเราก็ saturation ลดมันลงครับ สักสักสามสิบอืม เยอะไปปะวะ ไม่อะสักสักประมาณสิบพอปะว่าเยอะไปปะลบห้าปะโอเค ลบห้าพอครับ แล้วก็ luminance ครับ เราลดก็ลดนิดนึง คือบนนี้ อืม ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยไปเพิ่ม contrast เอา เออ <laughs> ไม่หลอกตัวเองจัดๆอ่ะ สีเขียวไม่มีในภาพครับ ไอ้สีเหลืองครับ ต่อไปเป็นสีเหลืองพูดผิด สีเหลืองลบไปที่ยี่สิบครับ ได้ปะวะ ได้อยู่สิบห้าพอ saturation อ๋อ saturation สีเหลืองของภาพนะครับ อืม อันนี้มันจะมีสีเหลืองอยู่นิดหน่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราลดมาลงดีกว่า เพื่อไม่ให้มันเลี่ยนครับ อืม สักสามสิบพอ สามสิบพอนะครับ luminance ครับ เรา เรา เราจะลบไปที่สิบครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่ม contrast ต่อไปเป็นสีเขียวก็ไม่มีครับ สีนี้ก็ไม่มี สีฟ้าเป็นสีของกางเกงนะครับ อันนี้ไม่มี แล้วก็พยายามทำให้มันคล้ายที่สุดครับ ก็ลดมันลง ให้มันซีดๆหน่อย เอ๊ะมันจะไม่ต้องไปฉุดกับนางแบบครับ โอเค ต่อไป color grading color grading grading นะครับ mid mid tone มันอะไร mid tone ป่ะเนี่ย เออ mid tone เราไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ เราจะไปยุ่งกับ shadow shadow ของ grading นะครับ เราจะเพิ่มไปทางสีเหลืองนิดเดียวพอครับ จุดมันขึ้นเห็นไหมเห็นไหมจุดมันขึ้นนิดเดียว นิดเดียวพอ แล้วเราก็จับเนี่ยดึงมาลงไปทางส้มครับ สักประมาณสัก สามสิบห้า พอนะครับ นี่นี่ประมาณนี้ เห็นเลข สามสิบห้าไหมนี่นี่สามสามสิบห้าเห็นปะสามสิบห้า พอนะครับ ต่อไปเป็น highlight เราเราจะดึงไปทางสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ ให้อยู่ขอบจุดพอดี ให้อยู่ประมาณประมาณ สี่สิบ นะเดี๋ยวผม สี่สิบ ดีไหม สี่สิบเอ็ดก็แล้วกัน เออ ใกล้เคียง <laughs> แล้วเราก็เพิ่มนี้เป็นสีอันนี้เป็นร้อยนะครับ นี่เพื่อจะให้มันใกล้เคียงที่สุดนะ ใกล้เคียงบ่นี่ คือบ่นี่ คือบ่คือมา เดี๋ยวเราไปเพิ่ม contrast ขึ้นนะครับ ต่อไปเป็น ภาพของ jennie จะมีความแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น grain grain นะครับ grain grain เราก็เพิ่ม grain ได้ครับ เพิ่ม grain นี่คือตรงนี้ครับ เพิ่มไปที่ สามสิบถึงห้าสิบ ครับ จะเป็นภาพแตกๆ เพิ่ม size grain ขึ้นสัก ห้าสิบ นี่เห็นไหม ภาพแตกๆแตกๆหน่อย ต่อไปนะครับ ต่อไป ตรงนี้เราจะมีจะปรับก็ได้หรือไม่ปรับก็ได้ หรือใครจะพอก็พอนะครับ แต่ว่าผมจะมาเพิ่มที่ให้ผิวมันอมน้ำผึ้งน้ำผึ้งหน่อย นี่นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ ผมจะมาดึงขึ้นให้มันเป็นสักสิบอ่ะ อืม แล้วก็มาลด blue ลด blue ลงยี่สิบป่ะ โอ้ แดงไปว่ะ สักสิบพอ saturation ของ blue ไม่ต้อง ไม่ต้องไปทำมัน เพิ่มสีไหม เออนี่ เราจะเพิ่มตัวนี้ครับ saturation ของสีแดงนะครับ ของ red เพิ่มไปที่สิบ สิบพอครับ แล้วก็ดึงตัวนี้มาทางสีเหลืองนิดหน่อย เพื่อให้ผิวมันยังคม คงความ เขาเรียกว่าอะไร คงความเป็นน้ำผึ้งอยู่นะครับ มา คือบอกว่า แต่จะมีของของของเซต jennie จะมีความเป็นเงาส่วนนี้เยอะนะครับ เป็นเงาอ่ะ เพราะว่าแสงเขาเข้าทางเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเพิ่ม contrast นี่ตอนแรกเรามาลด contrast ลง สิบห้า นะครับ เราจะเพิ่มมันขึ้น เห็นปะ อ่า แล้วเราก็ลด อ่า ลด shadow ภาพโอ้ย shadow สักยี่สิบดีแล้ว เราลด black ลง นี่ สักยี่สิบ ดีไหมวะ ดีแหละ โอเค คือบอกว่า <laughs> มันคือบ่คือ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองปรับนี่เป็นที่ สามสิบห้าแล้ว อืมสามสิบ สามพันสองแล้วกัน สาม สามพันสองห้าสิบ อ่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ผมก็แกะได้ประมาณนี้ครับ มันก็อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ผมก็พยายามทำให้มันเหมือนที่สุดแล้วนะครับ
Okay.
<laughs> เฮ้ย สีกางเกงยังเหมือนอยู่เว้ย โอเค เอาเป็นว่ามันก็คล้ายที่สุดแล้วครับ ผมพยายามทำแล้ว <laughs> โอเคครับ ผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาแนะนำการแกะโทนของ Jennie X Calvin Klein ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ผม ISO สี่ร้อย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ